สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กพาพี่พาน้องมากินพี่น้องคะ แนวส้มแข้วจ้า แนวส้มแข้วเนาะจ้ะ มาพร้อมกับบรรยากาศริมโขงจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เล็กก็ได้หมากม่วงมาเนาะจ้ะ เป็นหมากม่วงแก้วกับน้ำดอกไม้เด้อจ้ะ มาได้หมากม่วงน้อยมาเนาะจ้ะ หมากม่วงก็กำลังพอดีแซ่บนะคะพี่น้องคะ คึดอยากไหมคะ ส้มปากเนาะจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ได้หมากยมนำจ้ะ หมากยมก็ส้มส้มค่ะพี่น้องคะ แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้อง โอ้ย เต็มถ้วยบักใหญ่เลยจ้ะ มาค่ะบัดนี้ โอ้ย ได้หมากกระเจี๊ยบนำค่ะ หมากกระเจี๊ยบก็เล็กลองเอามาซิมเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าเป็นหมากกระเจี๊ยบส้ม มาค่ะ ตามด้วยอันหมากม่วงน้ำดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า คุยค่ะบัดนี้ คุยปลาแดก ป๊าด แจ่วปลาแดกพี่น้อง ป๊าด ติโตค่ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำเล็ก พี่น้องคะ โอ้ย น้ำลายเล็ก สุดยอดเลยค่ะ ความเปรี้ยว ความกรอบค่ะพี่น้อง บวกกับปลาแดกหอมๆ แซ่บๆ ค่ะ โอ้ย กัดเข้าอีกคำที่สองค่ะพี่น้อง สะใจคักค่ะ แมงบินไวเนาะจ้ะ ลงมากินอยู่ริมโขงก็นำมาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บแท้แซ่บว่าค่ะ ป๊าดโตค่ะ มีแฮงยาวๆๆ โลดจ้ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดส้มแข้วก็มาแซ่บๆ กับเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กหาตอนปลาแดกก่อนเด้อจ้า นี่ค่ะ ปลาแดก ปลาแดกเนาะค่ะ หรือว่าปลาร้า เป็นปลาแดก ปลาน้ำโขงเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้า คุยกับบักม่วงน้อยนี่ค่ะ สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง กินไปน้ำลายแตกไปจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิลองซิมหมากยมนะคะ หมากยมก็ส้มบ่ให้เว้าค่ะ น้ำลายแตกจวดจวดค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้ะ หมากยมก็ได้ แต่ว่าไอ้ในมันค่อนข้างแข็ง เล็กขออนุญาตเอาเม็ดเพิ่นออกเด้อค่ะพี่น้องคะ เล็กบ่อัน เม็ดเพิ่นค่อนข้างแข็งเนาะจ้ะ กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ริมโขงก็ค่อนข้างที่แบบว่าอากาศดีเนาะค่ะ ลมบ่แฮง เดี๋ยวเล็กสิลองมาซิมหมากม่วง หมากม่วงโตนหรือว่าหมากม่วงแก้วเนาะจ้ะ บ้านเล็กเพิ่นเอิ้นหมากม่วงโตนเด้อจ้ะ ลองซิมเบิ่งเนาะค่ะ กับปลาแดกนัวๆ เฮา โอ้โห พี่น้อง กรอบเด้อจ้ะ หมากม่วงแก้วนี่กรอบ หอมค่ะ เพิ่นสิมีความกรอบความหอมเนาะค่ะ หูย กำลังแซ่บเลยแหละค่ะ หน่วยส่ำนี้ กัดเปาะแปะเปาะแปะเนาะจ้ะ กินไปน้ำลายแตกไปจ้ะ บักม่วงแก้วเนาะค่ะ ทางบ้านเล็กนี่เริ่มค่อนข้างหายากแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่คักค่ะพี่น้อง จัดอีกจักบาดเนาะค่ะ แซ่บจ้ะ คุยค่ะ คุยตอนปลาแดกหลายๆจ้ะ ยำนี่กรอบแฮงค่ะพี่น้อง เทิงกรอบเทิงหอม บักม่วงดำเนาะ น้ำดอกไม้ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง แซ่บคนละแบบเนาะจ้ะ บักม่วงน้ำดอกไม้นี่เพิ่นสิมีรสชาติเปรี้ยวนำเนาะค่ะพี่น้อง ได้ปลาร้าเนาะค่ะ ตอนใหญ่ๆ ปลาร้าน้ำโขงบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อื้อหือ กัดเข้าไป ป๊าดโธ่ค่ะพี่น้อง สะใจแท้สะใจว่าเนาะค่ะ ส่วงวะ ส่วงวะจ้า คุยค่ะ คุยแจ่วปลาแดก กัดเข้าไปคำใหญ่ๆจ้ะ กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะ กัดยามใดส่วงยามนั้นจ้ะพี่น้องจ้า อื้อหือ ยำยั่วๆจ้ะ ตอนที่เล็กกินเนี่ยเนาะค่ะ พอดีมีเรือเนาะค่ะ อยู่ข้างหลัง เรือเพิ่นมาหาปลาแหมค่ะพี่น้องค่ะ แถวบ้านเล็กเพิ่นเอิ้นว่าไหลมองเด้อจ้ะ ไหลมองหาปลาเนาะค่ะ ตอนเวลาเพิ่นตกมองเนาะค่ะ เพิ่นกะจะบ่ติดจักเรือเนาะค่ะ เพิ่นจะบ่ติด เพิ่นสิไหลลงไปตามกระแสน้ำเนาะค่ะพี่น้อง หาปลา เล็กก็กินไปค่ะ น้ำลายไหลไปค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ พอดีมีเรือมาผ่านพอดีเนาะค่ะ ตอนที่เล็กกำลังกิน ก็เลยให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ ซิมบักม่วงแก้วอีกบาดหนึ่งค่ะบัดนี้ กรอบคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่า โอ้ย เทิงแซ่บค่ะพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงกรอบค่ะ นี่ค่ะ บัดนี้เรือที่เพิ่นไหลมองลงไปแล้วเนาะจ้ะ เวลาสิขึ้นมาเพิ่นก็สิติดเครื่องเนาะค่ะ ติดเครื่องขึ้นมา ขับเรือขึ้นมา แบบคือข้างหลังเล็กเลยเด้อจ้ะ แบบนี้เด้อค่ะ ตอนลงไปเพิ่นสิบ่ติดเครื่องเนาะค่ะ เพิ่นสิไปตามกระแสน้ำ โอ้ย พี่น้องคะ มื้อนี้แซ่บแฮงอีหลีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ส้มบักม่วงน้อยกับหมากยมนะจ๊ะ จ้า คลิปนี้เล็กก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อจ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เล็กก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเนาะจ้ะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดเล็กก็ต้องกราบขอโทษขออภัย มื้อนี้สวัสดีค่ะ